สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับ มื้อนี้ผมลงมาเบิ่ง ทุ่งนาครับ ว่าสิเตรียมเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำแล้วเนาะเข้าเดือนพฤษภาแล้ว แต่มาเห็นนี่โอ้ ฝนก็ยังไม่ลงมาเลย ดู พื้นที่เกรียมไปหมดเลยนะครับหญ้าตายหมดเลย เพราะปกติถ้าเป็นสภาพแบบนี้นี่ จะต้องเป็น ช่วงที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วมันก็สิออกมาสภาพแบบนี้เนาะ ออกเป็นสีแบบนี้ล่ะบ่เขียว เพราะว่ามันโดนยาฆ่าหญ้า แต่ว่าปีนี้ตั้งแต่เกี่ยวข้าวมาเนี่ย ฝนยังบ่ลงมาเลย ทำให้ ทุกอย่างแห้งแล้งและเกรียมไปหมดเลย ร้อนก็ร้อน ทีนี้หญ้าอะไรก็ตายหมดเลย เป็นแห้งไปหมดเลยครับเนี่ย เข้าเดือนพฤษภาแล้วเนี่ยยังบ่มีฝนตกลงมาเลยนี่เฮ็ดจั่งใด พอสิได้เฮ็ดนาบ่ปีนี้เนาะ คือมันสิยากแท้ เนี่ย ยังว่าปีนี้บ่ต้อง ลงทุนยาฆ่าหญ้าหรือมาฆ่าวัชพืชเลยครับ รอฝนอย่างเดียว เพราะว่ามันบ่มีหญ้าบ่มีหยังเลยนี่มันเกรียมไปหมดเลย อุณหภูมิ40ขึ้นนี่โอ้ ทุกอย่างเดือดเลยนะครับ <laughs> หรือว่าแถวพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ เป็นคือทางนี้บ่ทางนี้ทาง อำเภอขุขันธ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเด้อ ส่วนมากมันสิแล้งออกประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วนี่ฝนยังบ่ลงมาเลย บ่ตกเลย ประมาณเมษากะว่าฝนสิลงมาก็บ่ลงมาอีก ยาวมาเลยเนี่ยจนถึง พฤษภา เพราะว่าปกติพฤษภานี่เราเริ่มไถเริ่มหว่านเริ่มหยังกันแล้ว ประมาณสิฮอดกลางเดือนนี่ แต่ว่าปีนี้ ยังคิดเริ่มต้นบ่ได้เลยครับ ว่าสิได้ช่วงใด เพราะว่าฝนฟ้า บ่อำนวยเลย บ่มีวี่แววเลยครับ คือลักษณะมันบ่มีวี่แววเลยว่ามันสิออกมาประมาณไหน เพราะว่าสิตกเทื่อนี่โอ้ยากแรง ก็เลยว่าปีนี้เป็น วิกฤต ที่ชาวนาต้อง ตระหนักว่า จะทำยังไงดี จะทำยังไงต่อ จะทำประมาณไหนต่อไป <laughs> นะครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมก็ยังบ่เคยเจอนะครับ ผมก็ยังบ่เคยเจอว่ามันเป็นแบบนี้ เพราะปกตินี่เดือนเมษาขนาดสงกรานต์ฝนก็ตกมาแล้ว ทีนี้พอเข้าพฤษภานี่ก็พากันไถหว่าน หม่องลึกๆ ลุ่มๆ จั่งซี้ เขาก็หว่านกันเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ขึ้นแล้ว ส่ำนี้เขียวแล้ว แต่ปีนี้ยังเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลยครับ อันคือนาโคกนาโนนคือของผมเนี่ย ช่วงตรงนี้นี่ แล้วเลย สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหลังหมู่เลยครับ เฮ็ดก่อนบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นนาโคกนาโนน ขนาดเขานาลึกๆ เขายังเฮ็ดอิหยังบ่ได้เลย เขายังไถบ่ได้ ยังบ่ได้หว่าน ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย แต่ว่าอันนี้มันพฤษภาแล้ว สิเฮ็ดแบบใดนี่ ผมก็ยังบ่เคยเจอเด้อ ตั้งแต่เกิดมาแล้วเฮ็ดนา ผมก็ยังบ่เคยเจอครับ นี่แหละเป็นปีแรกเลยครับ ที่ผมเจอในชีวิตที่เกิดมาแล้วก็ได้มาเฮ็ดนานะครับ เพราะว่าปกติมันมีแต่ฮอดพฤษภาปุ๊บ อ้าว ได้เฮ็ด พฤษภาปุ๊บได้เฮ็ด มันเป็นประจำปีอะ มันบ่ได้แล้ง บ่ได้เกรียมถึงขนาดนี้ อันนี้มาพฤษภา สิกลางเดือนพฤษภาแล้วนี่ ฝนยังบ่ลงมาเลย มันยังบ่ลงมาเลยนี่ สิเฮ็ดจั่งใดเนี่ย พ่อแม่พี่น้องทางนู้นเป็นจั่งใดเนาะ คือกันบ่ ผมก็ยังคิดต่อไปว่าถ้ามันแล้งจั่งซี้ พวกชาวนาเฮาสิมีมาตรการหรือว่ามีการวางแผนสิเฮ็ดอิหยังกันต่อบ่จากเฮ็ดนาประมาณนี้นะครับ ก็ยังคิดบ่ออกคือกัน เพราะว่ายังบ่เคยเจอครับ หรือว่าเพื่อนๆ มีสิ่งชี้แนะหรือแนวทางมาตรการต่อไป แนะนำมาได้เด้อครับเด้อ ชี้แนะชี้นำไว้แน่ พฤษภาแล้วครับเนี่ย ถ้าฝนบ่ลงมาสิ้นเดือนพฤษภา มิถุนานี่ก็ โอ้ มันก็ถ้าพูดถึงว่านาปีนี่มันก็จะล้า มันก็สิล้นปีไปแหละ ไปมิถุนากรกฎานี่ อันนี้พูดถึงนาปีเนาะ เพราะว่านาปีมันก็สิออกตามฤดู ตามเดือน ตามฤดูของมัน ฮอดฤดูออกมันก็ออก ฮอดฤดูตั้งท้อง ฮอดเวลามันตั้งท้องมันก็ต้องตั้งท้อง ถึงงามบ่งามมันก็ตั้งท้องนะข้าว อันนี้คือนาปีเฮา มันบ่คือนาปังนาหยังของเขา เขานับแค่ 3 เดือนประมาณเนี่ย หว่านช่วงใดก็ได้ 3 เดือนเขาก็ได้เกี่ยว แต่นาปีเฮาบ่ได้เด้ ฮอดมื้อฮอดเว็นนี่ต้องได้เฮ็ด เพราะจั่งซั้นถ้ามันเลยวันเลยเวลาไปนี่มันก็บ่ได้ เพราะว่าฮอดมื้อฮอดเว็นมันสิตั้งท้องออกรวงนี่มันก็ออก ถึงต้นข้าวน้อยๆ มันก็ออกรวง ก็บ่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือนาปีเฮา มันยากตรงนี้แหละครับ ว่านาปีของเฮานี่มันต้องรอฝนจากฟ้าอย่างเดียว มันบ่มีชลประทาน เพราะแถวของผมนี่มันบ่มีชลประทาน หรือน้ำฝายน้ำหยังนะครับ ต้องรอน้ำฝนจากฟากฟ้าอย่างเดียว เพื่อสิได้เฮ็ดนาปี ก็เลยเป็นการกำหนดอิหยังบ่ได้เลยครับ อันนี้คือปัญหาของชาวนานาปีนะครับ เพราะว่าฝนตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาล อันนี้คือปัญหาหนักของชาวนานะครับ ครับ อันนี้ปีนี้ก็คือสิเจอกันหลายพื้นที่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่หม่องที่เขามีฝายมีเขื่อนมีหยังแหน่ก็โอเคอยู่เนาะ แต่ว่าเขื่อนบางเขื่อนเขาก็ว่าน้ำมันลดแฮงหยังแฮง อาจสิน้ำบ่พอใช้ แต่อันนี้สำหรับปัญหานาปีของทางเฮา หนักแฮงครับปีนี้ครับ อันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนเด้อครับเด้อ อันนี้มาเดินเยี่ยมเบิ่งนาเจ้าของครับ นี่ว่าสิเตรียมความพร้อมจั่งใดนี่ เดือนพฤษภาแล้วนี่ ลงมาเบิ่ง บ่เคยลงมาเบิ่งจักเทื่อ ตั้งแต่เกี่ยวไปนะครับ เพิ่งลงมาเบิ่งนี่แหละครับ มาเบิ่งแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวครับ <laughs> ยิ้มอย่างเดียว รอเทวดาทรงโปรดโปรยน้ำฝนลงมาแค่นั้นแหละครับ รออย่างเดียวครับ ครับ ก็ให้กำลังใจชาวนาทุกๆ คนนะครับ สู้ๆ เด้อครับเด้อ เพราะว่าปีนี้คือสิคือกันหลายหม่องแหละครับ เนาะ อันนี้ก็ให้กำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ